สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงอำเภอสีคิ้วแล้วมาเยี่ยมพี่น้องในอำเภอสีคิ้วนะครับ
โลกจะไปถึงพระบิดา ไปถึงพระบิดา พระเยซู
และตอนนี้ผมอยู่ร้านเค้กฟางข้าวนะครับ บ่ายนี้นะครับเราจะไปประกาศที่โรงเรียนบ้านหนองขาม แล้วก็ มอบทุนการศึกษาแล้วก็แจกของให้กับเด็กๆนะครับ พร้อมกับครอบครัวของคุณคำสอนโสมดิตนะครับ ซึ่งอยู่ด้านนี้เป็นสมาชิกของที่นี่นะครับพี่คำสอนนะครับเป็นพี่น้องที่มาจากประเทศลาวนะครับ แล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวที่นี่รักพระเจ้านะครับ ตอนนี้เขาจะเป็นคนนำเราไปประกาศพระกิตติคุณที่โรงเรียนบ้านหนองขามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งที่เราเจอกัน ตอนนี้นะครับผมอยู่โรงเรียนบ้านหนองขามนะครับ
ข้าจะไว้
อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ ผมและคณะได้มาแจกทุนการศึกษา และมอบอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนแห่งนี้ให้กับเด็กนักเรียนทุกๆคน
จิตใจ ข้าไม่ต้องกลัวสิ่งใด พระองค์ครอบครองทุกสิ่ง ทรงมอบความจริ งให้ข้า ได้ประกาศไป
เดี๋ยวเดี๋ยวครูแนะนำให้รู้จักผู้นำก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้
ให้จนสุด รับใช้ด้วยความตั้งใจ
ให้ผู้นำของเราเรียกว่าพี่ตะละกัน นะคะพี่ตะ
เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้และสืบไป
อาจารย์เนตรศักดิ์ไสลังกาไสรังกาอ่ะปรบมือต้อนรับพี่ตะ
พระองค์เป็นหนทางให้ความรอดนำทางเดินไปตลอดให้ข้าเสมอไป ข้าจะอาศัยพระคำพระองค์
ฟินแลนด์อยู่ทวีปอะไรเอามือไว้ที่ติ่งหูครับ หนึ่งสองสาม
ผู้เดียวที่ข้ารับใช้
ทวีปอะไรลูก
คือพระผู้ทรงพระชน
อันนั้นเป็นประเทศลูก ทวีปอะไร
เสมอไป ข้าถวายใจ ทั้งหมด ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง หนึ่งในชีวิตหนึ่งในจิตใจ ข้าไม่ต้องกลัวสิ่งใด พระองค์ครอบครองทุกสิ่ง ทรงมอบความจริงให้ข้า ได้ประกาศไป ให้จนสุดปลาย
อ่ะลองพร้อมกันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้และสืบไป พระองค์เป็นหนทางให้ความรอดนำทางเดินไปตลอดให้ข้าเสมอไป ข้าจะอาศัยพระคำพระองค์เพื่อจะเดินตรงให้ถึงจุดหมาย
โรงเรียนบ้านหนองขามนะครับมีนักเรียนทั้งสิ้นห้าสิบสามคนมีคุณครูทั้งสิ้นสี่ท่าน นะครับ เด็กอนุบาลเรียนรวมกันป หนึ่ง ถึงป สาม เรียนรวมกันและป สี่ ถึงป ห้า เรียนรวมกันนะครับ
เป็นพระเจ้าที่คงอยู่วันนี้และสืบไป พระองค์
นี่คือสภาพห้องเรียนที่ ถือว่าเป็นห้องประชุมนะครับ เด็กที่นี่ต้องเรียนรวมกันประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามเรียนรวมกัน
นี่เป็นเวลาไม่ใช่เพียง
ประถมศึกษาปีที่สี่ ห้า หกก็เรียนรวมกันเป็นห้องเดียวกันนะครับอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองก็เรียนรวมกันเนื่องจากว่าจำนวนครูที่มีน้อยและงบประมาณทางด้านการศึกษาที่มีน้อย เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเพื่อพระเจ้าจะทรงนำจริยธรรมของพระองค์ความรู้ของพระองค์ความรักของพระเจ้ามาที่นี่
อยู่ในความรักพระเจ้ายิ่ ใหญ่แล้วเราจะวิ่งเข้าไปช่วยกัน ประกาศนาม
แต่ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ความรักของพระเจ้ามาที่นี่ เหมือนกับสายลมที่พัดมาที่นี่นะครับ เราเชื่อว่าที่นี่จะได้สัมผัสความรักของพระเจ้า อย่างน้อยเด็กๆทุกคนในวันนี้ และคณาจารย์ทุกท่านก็รู้ว่าพระเจ้าทรงรักพวกเขา และเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงรักพวกเขาฉันใด พระเจ้าก็ทรงรักพวกคุณ และพระเจ้าก็ยังรอให้พวกคุณทั้งหลาย ที่จะแบ่งปันความรักของพระเจ้ากับเด็กๆเหล่านี้ เด็กจะมีเด็กๆแบบนี้อีกหลายพื้นที่หลายโรงเรียนในจังหวัดในประเทศไทยของเรานะครับ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำแดงความรักของพระเจ้า ร่วมกับเรา ท่านสามารถ ตัดสินใจได้ อธิษฐานเผื่อเรา ร่วมสนับสนุนเราและอาสาสมัครเป็นทีมงานเดียวกันกับเรา เพื่อความรอดของพระเจ้าจะมาอย่างทุกหมู่บ้านในทุกพื้นที่ในประเทศไทย ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้เรานั้นวิ่งออกไปด้วยกัน ประกาศนามพระเจ้าพระผู้ไทย เพราะความรักพระองค์มากมายจนยอมไว้พระชนแล้วเราจะวิ่งออกไปด้วยกันด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณและจะนมัสการถวายเกียรติพระเจ้านิรันดร์